ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ แฟนคลับทุกทุกคน หายหน้าหายตาไปโดนนั่นครับ ก็ หลายหลายอย่างภารกิจ ก็มีแนว ยากหลายอันหลายอย่างครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็จะขอ แชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำหัวทำสวนเกษตรนะครับก็สิให้ เก็บความรู้แก่น้องนง ผู้ที่ กำลังมองหาหรือกำลัง ศึกษาเรียนรู้ นะครับ กำลังเบิ่งช่องทางการ สิลงมือเฮ็ดเกษตร สำหรับมื้อนี้ช่องทาง คนคนรักเกษตรทางสวนสวนพิลมไพร ก็สิ เอาประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำหัวทำสวนหรือเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ ว่ามันมีอย่างแน่ ที่เฮายังบ่รู้ ประสบการณ์ ของ ทุกคน กำลังเร่งหา สิเฮ็ดบ่นอ หรือผู้ที่กำลัง กำลังสิลงเฮ็ดนะครับลงมือเฮ็ด สำหรับมื้อนี้ เกษตร อีสานเกษตร ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ มาขอรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ ทุกท่านก็ได้ติดตาม เยี่ยมชม ทางช่องทาง คนรักเกษตรนะครับ ครับความเคลื่อนไหวของสวนทางสวนของเฮา ก็บ่ได้รู้หลายหยังพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ ครับตกปีนี้ ฤดูกาล หน้าแล้งแห้งแล้ง ครับพี่ครับปีนี้แล้งแห้งแล้งแห้งแล้ง หลายครับ เพราะว่าพืชผัก พืชไม้พันธุ์ไม้ก็ล้มหายตายไปก็บ่น้อยครับพี่น้อง เฮาก็เอาความเป็นจริงให้พี่น้องรับชมก็เป็นน้ำหัวน้ำสวนพืชไม้พันธุ์ไม้บ่แม่นว่าเฮาสิถ่ายทำตั้งแต่ สิ่งที่ส่วนที่งามๆครับเพราะว่าผมบ่ต้อง เอาความละเอียดอ่อนให้พี่ให้น้องความกระจ่างนะครับให้พี่น้องรับชม มันก็เป็นไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับ เฮาเฮ็ดเกษตรก็ได้วางพื้นฐาน ไว้หลายหลายอย่างคือเป็นการวางสปริงเกอร์หรือ อ่า สายน้ำหยดนะครับ <coughs> ก็รู้สึกว่าการใส่ใจลำเลียงน้ำส่งต่อ สำหรับพืชไม้พันธุ์ไม้หรือต้นไม้ในหัวในสวนของเฮาสภาพดินเป็นสภาพ ดินทรายนะครับนี่คือปัญหา ยิ่งใหญ่ปัญหาหลักครับดินทราย เป็นดินทรายแดงหรือขี้ดินทราย ขี้เถ้าเพราะว่าถือความร้อนความแห้งแล้ง แม้นเฮาขอน้ำรดน้ำก็บ่ชุ่มบ่บ่สุ่มนะครับบ่ชุ่มบ่เย็น บ่ขาดความชุ่มชื้นคือเก่าเพราะว่า ดินทรายเผาไหม้ นี่แหละครับคือปัญหาหลักๆสำหรับอยู่หัวอยู่สวนของผมพี่น้อง เกิดปัญหาหลายอันหลายอย่าง สำหรับน้องนุ่ง หรือเพื่อนๆที่ กำลังหาประสบการณ์นะครับ ผมก็ขอให้เป็นข้อคิด ที่ ผมได้เจอ สำหรับการเฮ็ดเกษตรนะครับ อ่าบ่คือเฮาคิด บ่คือเฮาคิดไว้ครับเฮาวางแผนไว้ ก็เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนานานะครับจะเป็นการลงทุน ก็คือกันครับการเป็นการลงทุนก็ขาดเขิน เฮ็ดอันนึงยังอันนึง จับจ่ายอันนึงยังอันนึงนะครับนี่แหละคือปัญหาหลักๆของการเฮ็ดเกษตรนะครับเมื่อเฮาเฮ็ดหลายเฮ็ดยิ่งใหญ่เฮ็ดใหญ่ไปเรื่อยๆ การใช้จ่าย อุปกรณ์ การจับเก็บซื้ออุปกรณ์จะเป็นสปริงเกอร์เป็นท่อ พี วี ซี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกมื้อนี้ มีแต่แนวแพงนะครับมีแต่แนวแพง ฉะนั้นแล้ว ก็คือ เหตุผลหรือหรือ ให้แก่พี่น้อง สำหรับทำความเข้าใจในการฟังความเว้านะครับ เอาเฮ็ดเกษตรคือได้ออกมาเว้า คือว่าเฮ็ดเกษตรดีนะครับเกษตรก็มีทั้ง ผลลบผลบวกนะครับการเฮ็ดเกษตร ก็ เป็นสิ่งที่ บางสิ่งบางอย่างเฮามองภาพรวมหรือการดู แต่ละสวน ภาพลับมุมมอง สวยหรูดูดีนะครับที่จริงแล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นการลงทุนแต่ความเป็นจริง นะครับความเป็นจริงของการเฮ็ดเกษตร ผลลัพธ์ ก็บ่ได้เร็วนะครับผลลัพธ์ก็บ่ได้เร็วเฮาต้องใส่ความมานะ ความอดทนนะครับความอดทนเฮาสิอยู่เขาเหล่านี้ได้ อ่าบ่นี่คือปัญหา ครับทุนหมุนเวียนการใช้จ่ายการ ใส่หมุนเวียนในครอบครัวเรือนนะครับ เฮาเฮ็ดเกษตรเฮาสิหวังเพิ่งแต่เขา ได้บ่ นี่ครับ ความ ของใจของใจของน้องๆหรือเพื่อนๆทั้งหลายก็สิข้องใจหม้องนี้นะครับสมมุติว่าเฮาลงเฮ็ดปีที่แรก เฮาสิวางแผนแบบใด อ่าเฮาลงทุนไปเป็นกำเป็นก้อนนะครับลงทุนบ่น้อย เฮาบ่มีเงินถุงเงินถังนี่แหละครับคือปัญหาหลักๆของเกษตร มือน้อยนะครับเพื่อนๆ ล้วนแล้วนะครับเมื่อเฮาวางแผนไว้แล้วเฮาเจาะน้ำหรือจกกลอกหนองคลอง ซื้อพันธุ์ไม้นะครับซื้อพันธุ์ไม้ก็เป็นเงินบ่น้อยครับเป็นเงินบ่น้อยพี่น้อง นี่คือเป็นเกษตร การเรียนรู้หรือแบบภาค ปฏิบัติ เฮาก็ได้ลองผิดลองถูกก็เลยอยากให้พี่น้อง อยากเอาประสบการณ์หรือความ ประสบพบเจอให้พี่น้อง เบิ่งนะครับรับชมรับฟังคือผมเป็นหยังคือบ่ถ่ายเวลาเฮ็ดงานเวลา ปลูกต้นไม้ต้นไร่ หรือว่าปลูกพริกปลูกเขือปลูกแบบใดรักษาแบบใดอันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับนะบ่ใช่ปัญหาการเรียนรู้ ทุกคนก็อาจสิก็คงสิรู้นะครับสำหรับผมผมสิหา เอาข้อคิดและประสบการณ์คือการเฮ็ดการทำการลงทุนคือการ พบเจอ นะครับ คือ อ่าล้วนแล้ว เป็นหยังจังได้ออกมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับเพราะว่าการเฮ็ดเกษตร อ่าแรกๆเฮาก็คิดว่า เฮาวางแผนไว้คิดว่าสิให้คือความคิดนะครับ อ่าเฮาสามารถที่เฮ็ดไปแบบนี้ อ่าความต้องการของเฮาให้ได้ นะครับพี่น้องแต่ สภาพสิ่งแวดล้อมครับสภาพสิ่งแวดล้อมหรือ อ่าระบบน้ำสภาพอากาศ ฤดูกาล นี่แหละครับคือปัญหา อ่าเหตุให้เฮา ช่วงหน้าแล้งนี่เป็นปัญหา อ่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับพี่น้องเพื่อนๆเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ถ้าเฮา อ่ามุ่งหวัง หรือ อ่าเอาใจใส่นำเขา ก็จริงนะครับจุดมุ่งหวังของเฮาเฮาก็วางแผนว่าอ่าสิได้เพิ่งเขาเหล่านี้มื้อข้างหน้า ก็ อ่า ก็ก็แม่นครับก็แม่นแต่ที่จริงแล้วหลักๆเฮาสิยึด หลักเป็นอาชีพ ที่มั่นคงและถาวร ก็ก็ใช่ครับก็จริงแต่เฮาก็ต้องเฮ็ดแนวอื่น อ่าเฮาต้องเฮ็ดแนวอื่นเป็นอาชีพเสริมนะครับการทำเกษตร อ่าการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อ่าอยู่แบบพอเพียงก็ก็จริงครับแต่เฮาก็ต้อง อ่าพยายามศึกษาพี่น้อง อ่าบางสิ่งบางอย่างการหมุนเวียนการใช้จ่ายมัน อ่าบ่สอดคล้องบ่เข้าเป้านะครับเฮาลงทุน ปลูกฝังเขาแล้ว เชื่อเขาสิให้มากให้ผลเฮานี่คือปัญหาครับคือปัญหา แต่ที่จริงแล้ว ชีวิตประจำวันของ แต่ละครอบครัวต้องใส่ใจต้องอยู่ต้องกินนะครับตื่นขึ้นเฮาก็ต้องใช้เงิน นะครับ เฮาต้องใส่ทุนใส่ ใส่ใจในครัวเรือน นี่แหละครับคือปัญหาหลักๆนะครับพี่น้อง อ่าเฮ็ดเกษตรผมเฮ็ดมาเป็นเวลาสี่เข้าสี่ปี อ่าเจอทุกสิ่งทุกอย่างครับรอบด้านก็อยากให้ ความรู้ หรือให้ประสบการณ์ แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับให้ มาฟังผมเว้า ส่วนมากเขาถ่ายทำนำเสนอเขาสิเว้าความจริง มาเว้าให้พี่น้องมีแต่ อยากให้ทุกคนเฮ็ด ภาคเกษตรนะครับ อยากให้ทุกคน เอาใจใส่ นี่แหละครับหลายๆท่านเขาก็ได้ เฮ็ดให้เฮาเป็นมุมมอง นะครับเป็นมุมมองที่สวยหรูดูดีแต่ที่จริงแล้วนะครับ การเฮ็ดเกษตร มันก็เจอปัญหา หลายอันพันอย่างนะครับ เจอปัญหาหลายอันพันอย่างเมื่อเฮาบ่มีทุน เฮาก็บ่สามารถ สิสู้ไปทางหน้าได้ นี่แหละครับคือหลักๆเฮาปลูกพืชหมุนล้มลุกปลูกพืชหมุนเวียน ได้ค้าได้ขายได้จำหน่ายขายไป ได้อยู่ได้กินแต่มันบ่ได้เป็นกำเป็นก้อนคือปัญหานะครับบ่ได้เป็นกำเป็นก้อนแต่เฮาจ่ายเฮาจ่ายเป็นก้อน นี่แหละครับคือ อ่าก็อยากให้เป็นข้อคิด สำหรับผู้ที่ อ่ามือน้อยๆเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดสวนไปแล้วอยู่บ่ได้เฮ็ดสวนไปแล้วห่าง อ่ายาห่างป่าห่างไป มันก็เป็นแบบนี้นะครับคือผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้พี่น้อง อ่าฟังนี่แหละครับ ปัญหาหลักๆคือปัญหายิ่งใหญ่ครับเวลา หนึ่งปีหรือสองปีสามปีนะครับพี่น้องเฮามี การใส่ใจหมุนเวียน การพลิกพื้นดินให้เป็นทรัพย์สินกระกิ่งนะครับ การใส่ใจมันหลายนะครับการใส่ใจหลายกว่ารายได้ นี่แหละครับคือ เกษตรทั้งหลายเจอปัญหา อุปสรรค พืชใหม่พันธุ์ใหม่นาแล้งก็ตายบ่หน่อยนะครับตายบ่หน่อยเพื่อนๆ เฮาเขาน้ำเฮาเวลา สละเวลามาเฮ็ดมาทำมา เป็นการเอาใส่ใจเป็นการใส่ใจ กับสิ่งเขาก็จริงเรานี่ ครับ แต่ สภาพ สิ่งแวดล้อมหรือ อ่าระบบบริหารจัดการของน้ำเฮาก็ยังบ่พอครับขนาดหนองสาผมมีสี่ห้าหนอง อ่าน้ำจ่อน้ำบ่อ ก็ยังบ่พอใส่ครับพี่น้อง อ่าต้นไม้ผมก็ตายไปบ่หน่อย นี่คือไทยเอาความเป็นจริง ครับแรงแรงครับพี่น้อง อ่าบางคนบางคนว่าเอาน้ำไม่มีสาหลายน้ำคือว่าน้ำบ่อึดแต่ที่จริงแล้ว อ่า มันคือตายต้นไม้คือบ่เพียงพอ การลำเลียงส่งน้ำครับพี่น้องเปรียบเทียบ ให้พี่น้องฟังหน่อยๆครับเพราะว่า อ่าหน้าหน้าหน้าแล้ง ความแห้งแล้งสภาพพื้นดินร้อนครับอากาศ ร้อน เผาผลาญเผาไหม้ อ่าดินสภาพดินของผมเป็นดินทรายคือปัญหาใหญ่ ครับปัญหาหลัก อ่าผมเสียหายหลายครับพี่น้องอ่าเป็นตะยี่โตนศาสตร์ปีนี้ตกมาปีนี้ อ่าทุกปีหัวสวนผมสิบ่เป็นสภาพแบบนี้ อ่าต้นไม้ผมตายหลายเขาเขาน้ำให้ตลอด แต่ก็บ่รอด ก็หลายครับนี่แหละครับพี่น้องปัญหา อ่าชาวเกษตรที่เกิดให้ ความ ท้อแท้และท้อถอย มันก็เป็นไปแบบนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วก็ยังสู้ต่อไปครับแต่ว่าเอา ส่วนที่ สิ่งที่เป็นความจริงมาให้พี่น้องฟังนะครับให้พี่น้องฟังอธิบาย ให้เป็นข้อคิด นี่แหละครับคือเหตุผล คือปัญหา ของเพื่อนเกษตรทั้งหลายฤดูกาลช่วงฤดูแล้ง ปีนี้ แต่ละปีบ่คือกันนะครับบ่คือกัน หน้าฝนมาก็ดูดีแน่นะครับ แต่เราก็เจอปัญหาฤดูแล้งฤดูการหน้าฝนก็เจออุปสรรคหลายอย่างครับจะเป็น ฝนตกซุ่มตกชุกก็เปื่อยตายคือเก่านี่ครับคือปัญหาหลายๆ หลักๆนะครับ อ่าเพราะว่า เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดอยู่คุมื้อนี่คือสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ สู้ถึงที่สุด อ่าเฮายอมแพ้บ่ได้พี่น้องเพื่อนๆเฮายอมแพ้บ่ได้เพราะว่า อ่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องดิ้นเฮาก็ต้องสู้ต่อไป นะครับ แต่ สำหรับผู้ที่ ยังบ่ทันเฮ็ด อ่ายังบ่ทันทำ ก็ให้ คิดคักๆนะครับคิดคักๆพิจารณาดีๆครับพี่น้อง อ่า เฮาลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดนำฮั้วนำสวนนำไร่นำภู อ่าล้วนแล้วเป็นการเฮ็ดเกษตรก็จริงครับแต่พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดแนวอื่นกันอ่าหมุนเวียนเฮาก็ต้องเฮ็ดให้สอดคล้องครับเฮาปลูกต้นไม้ อ่าปลูกพืชผสมผสานหรือเชิงเดี่ยวหรือจะเป็น อ่าพืช อ่ารอบด้านเฮาสามารถปลูกขึ้นมาได้แต่ อ่าสำหรับบริหารจัดการ คือในหนองปลาหนองสาหนองปลาเฮาเฮา อ่าสามารถเลี้ยง อ่ากุ้ง แม่น้ำก็อยากให้พี่น้องเลี้ยงนะครับกุ้งแม่น้ำ อ่าเป็ดไก่ อ่าบ่ต้องเลี้ยงครับผมบ่สนับสนุนคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ ไปบ่รอดครับพี่น้องทุกมื้อนี้ อ่า หัวอาหารแพงครับหัวอาหารแพง อ่ากินหัวอาหารบ่เอ็มบ่เต็มบ่อิ่มก็บ่ไข่ อ่าหักลบปบมือก็บ่เหลือนะครับพี่น้องผม อ่าขอเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ อ่า คือเลี้ยงไก่ คือเขากินเฮาครับพี่น้องเขากินเฮา อ่าเวลาเฮาไปขายหักหน้าหักหลัง ก็ บ่คุ้ม นะครับต่อไป อ่าทุกมื้อนี้ เขามาอยากแพงครับทุกสิ่งทุกอย่างก็แพง อ่าการ ได้การเสีย มันหลายนะครับพี่น้องสำหรับ การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ถ้าสมมุติว่าเฮาสิเลี้ยงไว้ถึงพอได้อ่าเบิ่งได้แยง <coughs> พอให้ ว่าเฮามีทุกสิ่งทุกอย่างก็ ก็เลี้ยงได้นะครับสำหรับเฮาสิเลี้ยงเป็นตลาดการตลาด เป็นธุรกิจ แต่ขอแนะนำครับพี่น้อง ได้คิดดีๆครับถ้าผมบอกไปมันสิถือว่าคือผมบอกบ่ นะครับผมก็เอาสิเอาแต่ความเป็นจริงให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับ เพราะว่าเฮาเสียสละเวลา มาเฮ็ดกับเขาเหล่านี้นะครับ โดยที่เฮาบ่ได้วางแผนการ หาเงินหรือการ เฮ็ดแนวอื่น อ่ามันรอดยากครับเพื่อนๆมันรอดยาก นี่แหละครับคือปัญหาแต่สำหรับผมผมก็วางแผนไว้ ก็เฮ็ดแนวอื่นไปนำนะครับ อ่าเฮาต้องมี รายได้ แนวอื่น เฮาสิมาคล้องแต่เขาอย่างเดียวบ่ได้นะครับการเฮ็ดเกษตร มันก็เป็นปัญหา อันยิ่งใหญ่นะครับก็บ่สวยหรูดูดีคือผมบอกไปว่างหันล่ะครับ ก็เบิ่งไป อ่าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ สภาพ อากาศสภาพการแล้งแห้งแล้ง อ่าต้นไม้ผมต้นทั้งในก็ตายหลาย อ่าพี่น้องผมก็ รู้สึกว่าเมื่อยปีนี้ครับเมื่อยเมื่อยหลายนะครับ เบิ่งเอา นะครับเบิ่งเอา ส่วนใดส่วนเสีย สิดีไปหน้าหรือสิบ่ดีไปหน้าเฮาก็พิจารณาไปด้วยการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับเกษตร มือหน่อยเฮา นะครับผมก็รู้สึกว่าลงทุนไปหลาย การใช้จ่ายก็หลาย เฮาก็ สิอยู่รอดบ่รอดก็อยู่กับสติปัญญาของเฮานะครับเพื่อนๆสำหรับการเฮ็ดเกษตรเฮาสิหวังผลไม้รากไม้นำเขาเหล่านี้ ได้ค้าได้ขาย มันก็บ่คือเฮาคิดนะครับเฮาก็ ปลูกเขาไว้พอได้อยู่ได้กิน แค่นั้นเองนะครับสิ่งใดที่สามารถเฮ็ดให้เป็นได้เงินเป็นกำเป็นก้อนเฮาก็จง เฮ็ดเป็น เสริมอาชีพเสริมการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย เลี้ยงกบผมเลี้ยงมาเบิดครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ผมก็เลี้ยงมาเบิดก็เลยอยากให้พี่น้อง ให้พี่น้อง รับรู้ ก็คือปัญหาเมื่อเฮาเฮ็ด เขาเหล่านี้คือว่าดี อ่ามันก็ดีสำหรับผู้ที่ อ่าบ่อึดบ่อยากนะครับ อ่าเกษตรบ่อึดบ่อยากอีหลีจังอยู่รอดเกษตรแบบ อ่าคนจนอยู่อยู่รอดยากนะครับเพื่อนๆเฮาอยู่รอดยากแต่เฮาก็ บ่ถอย เฮาก็พยายาม อ่าเฮ็ดแนวอื่นให้มีรายได้ เข้ามาจุนเจือครอบครัวเฮา นะครับ หลายปีหลายเดือนหลายปีหลายมื้อหลายวัน อ่าเขาก็สิเป็นหมากเป็นผลให้เฮาก็จริงแต่เขาใช้กาลเวลานะครับรอดล้มรอดตายแต่ละช่วงฤดูกาลหน้าแล้ง นี่คือปัญหาใหญ่ อ่าสำหรับน้องนุ่ง ทุกคน อ่ากับพิจารณา ในการรับชมรับฟังเพราะว่าการลงทุนอยู่นี่เฮาลงทุนเฮ็ดเกษตรมันหลายอย่างครับหนึ่งระบบรถระบบน้ำสองระบบไฟ อ่า สาม อ่าการซื้ออุปกรณ์ สี่ อ่าพืชใหม่พันธุ์ใหม่นะครับคิดเอาครับ ลบปบหักลบปบมือ อ่าหลายครับหลายเป็นเม็ดเงินเป็นก้อนครับก็คือ ขอให้พี่น้องรับชมรับฟังเป็นข้อคิดเป็นแนวทางนะครับ มิฉะนั้นแล้วการเฮ็ดเกษตรอย่าได้กู้อย่าได้ไปกู้หนี้ยืมสิน นะครับ มันสิเป็นหนี้เป็นสินครับเพื่อนๆเฮาเฮ็ดส่ำมีดีส่ำเห็นเฮ็ดส่ำเฮาได้เฮ็ดได้ นะครับเฮ็ดคอยเฮ็ดคอยทำไปอย่าไปกู้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับคือคนทั้งหลายอยู่บ่ได้อ่าเฮากู้เงินธกสกู้เงินสหกรณ์ออกมาเฮ็ด เกษตรตกรอบปีมาบ่มีเงินใส่หนี้ใส่สินเฮาสิเอาเงินก้อนไสมาใส่หนี้ใส่สินเขา เฮาต้องคิดข้อนี้ครับพี่น้องเพราะว่าเฮาปลูกอ่าเฮ็ดนำหั้วนำสวน อ่าปีต่อปีเฮาบ่ได้ครับปีต่อปีเฮาบ่ได้เพราะว่าเป็นการใช้เวลา นะครับเป็นการใช้เวลากับสิ่งกับกับเขาเหล่านี้ เฮาต้องวางแผนครับเฮาต้องคิดต้องอ่านเฮาต้องทบทวน อ่าเมื่อเราเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเราบ่มีเวลาไปทางอื่นทางนอกนะครับเราบ่มีเวลาสิได้ไปหา ทางอื่นทางไกลเราก็ต้องอยู่กับหั้วกับสวนเรา นี่แหละครับคือปัญหา อ่าก็ต้องได้เฝ้าครับพี่น้องเราก็ต้องได้เฝ้าสิ่งเฝ้าของเฝ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ ปลูกได้ฝังปลูกป่าหน้าหนอง อ่าฟืนไฟสิ่งของเรา นะครับเพื่อนๆนี่คือประโยชน์ล้วนๆที่ผมเอามาแชร์ประสบการณ์และการคิดการเว้าการทำ อ่าการเจอปัญหาหลักๆอ่าถ้าหากว่าผู้ใด อ่าขาดความขยันขาดความอดทนขาดความดิ้นรนหมั่นเพียรอีหลี อ่าอยู่ได้ยากนะครับรอดยาก นี่แหละครับคือผมเป็นหยังจังอ่าเว้าตั้งแต่ อ่าการ เฮ็ดเกษตรให้สาระ ให้ประสบการณ์แค่ประสบการณ์แค่การเจอปัญหาให้พี่น้องรับฟัง นะครับ เพราะว่าเราเสียหาย ไปหลายอันหลายอย่าง อ่าเจอปัญหาทุกสวนนะครับเจอปัญหาทุกสวนสำหรับการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อ่าสำหรับไม้ตอน ครับหรือหากกิ่ง อ่าเขาสิบ่มีความทน ต่อความแห้งแล้งนะครับเขาสิบ่มีความทนหากเขาสิบ่เดินคือยัง อ่าไม้เพาะเมล็ด ก็คือต้นไผ่ต้นไผ่นี่ เขาอยู่ได้เขาทนแล้งนะครับมะม่วงนี่เขาทนแล้งได้ แต่พืชแนวอื่น อ่าตัดตอนหรือตอน หรือทับทับกิ่งอ่าต่อยอดเสียบยอด ตายเร็วครับหากเขาไปบ่ไกลนี่คือปัญหาหลักๆสภาพดินเขาเป็นดินทรายนี่แฮ่งรักษายาก นะครับ รักษายาก ดูแลยากครับ หน้าฝนก็ ตายเร็วเปื่อยไว ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องเพื่อนๆ อ่าเฮา คิดคักๆครับคิดพิจารณาดีๆ อ่าเฮาก็ต้อง เฮ็ดจั่งใด เกษตร คิดสิเฮ็ดเกษตรจั่งสิมีทางรอดและทางเลือก เฮาต้องวางอนาคต นะครับวางแผน อ่าเฮาจั่งใดเฮาสิอยู่รอด อ่าสำหรับผมผมเฮ็ดแนวอื่นเสริมนะครับเพื่อนๆอ่าเพราะว่าผมได้คลุกคลีกับหั้วกับสวนแล้วเฮาสิ เอาเวลา บ่มีเวลาสิไปทางอื่นบ่มีเวลาสิ อะไรไป หาทางนอกเฮาก็ต้องวางแผน ในการเฮ็ด อ่าอยู่ในหั้วในสวน อ่าปัญหาเพื่อนๆบางคนน้องๆ อ่า เขามาถามผมว่าอยู่บ่ได้ อ่าการใช้จ่าย มากล้น อ่าปลูกสิ่งปลูกของ ก็เสียสิได้เงินได้ทอง เสียสิได้มาใช้มาจ่ายนี่แหละครับคือปัญหา อ่าที่เพื่อนๆน้องๆเจอ นะครับ ก็เลย เว้าให้เป็นข้อคิดอันยิ่งอย่างยิ่งนะครับเฮาก็ต้องพิจารณา อ่าในการรับฟังรับชม อ่าเพิ่นว่า เพื่อนๆทั้งหลาย ที่เพิ่นออกมาแชร์ประสบการณ์ออกมาเว้า การทำเกษตรเป็นสิ่งที่ดีการทำเกษตรทำให้ไม่อดไม่จน การทำเกษตรทำให้คนอยู่ได้แบบพอเพียง อ่าเฮาเฮ็ดให้พอเพียงกับพอเพียงแต่เฮาเฮ็ดแบบบ่พอเพียงมันก็เป็นการ เป็นหนี้เป็นสินนะครับนี่คือหลักๆของการเฮ็ดเกษตร อ่าเฮาเฮ็ด เมื่อสมมติว่าเฮาเฮ็ดอยากให้อยู่แบบพอเพียงเฮ็ดให้น้อย อ่าด้วยการไม่เป็นหนี้เป็นสิน ก็สิ่งที่คือสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนะครับ อ่าคันเฮาเฮ็ดหลายๆเฮาก็คือเฮ็ดเกษตร อ่าแบบหกไร่เจ็ดไร่สองไร่สามไร่ อ่าเป็นเกษตรเชิงธุรกิจนี่คือเป็นการ อ่าใช้ทุนนะครับ ถ้าเกษตรเฮ็ดแบบพอเพียงก็เฮ็ดน้อยๆ อ่าปลูกน้อยๆเนื้อที่ เล็กๆน้อยๆทำปลูกทุกสิ่งทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินได้ปลูกทุกอย่างที่ได้กิน อ่าสามารถ ว่าเป็นหนี้เป็นสิน นะครับนี่คือเป็นเกษตรที่ เฮาเฮ็ดอยู่คุมื้อนี้เฮาหวัง อนาคตลูกหลานหวังอนาคตมื้อข้างหน้า แต่ มันสิคือเฮาคิดหรือบ่คือเฮาคิด เฮาก็เบิ่งไปผมก็สิคอยแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง เบิ่งรับชมไปเรื่อยๆ ที่เจอ ครับครอบครัวเจอกับตัวของผมเอง ก็เลยอยากให้ พี่น้อง น้องนุ่งเพื่อนๆอ่าคือผมบอกไปถือว่าอ่าจริงบ่ นะครับการเฮ็ดเกษตรเฮาก็ต้องมีการเว้าให้ชัดเจนให้พี่น้องรับชมรับฟัง นะครับ บางคน อ่า ยังหนุ่มน้อย ก็คิดอยากเฮ็ด อ่าทุนบ่หลายเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้นะครับเฮ็ดได้ แต่เป็นการเฮ็ดเกษตร หาเฮาสิเฮ็ดแบบ ทุนบ่หลายเฮาอยากเฮ็ดใหญ่มันเป็นการเสี่ยง อ่าคือผมเว้าให้พี่น้องฟังล่ะครับคือการกู้หนี้ยืมสินคือ อ่าบ่ต้องครับบ่ต้องเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป อ่าบ่หรูหราบ่เวอร์ว่าก็ช่างพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปส่ำเฮาแต่สำหรับผมเจอปัญหา ก็เลยอยากให้พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป อ่าไปช้าๆครับคือเต่านี่แหละพี่น้องอ่าอย่าจะเฮ็ดอันปุบปับ อันเป็นการ อ่า สิ้นเปลืองและเป็นการเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ก็เลย เอา ประสบการณ์ส่วนนี้ หรือไอ้ที่เจอกับสวนกับตัวผมให้พี่น้องรับชมรับฟัง นะครับ เฮ็ดจั่งใดมันสิยั่งยืนเฮ็ดจั่งใด อ่าสิ มั่งคั่งและมั่นคง เราสิอยู่ได้แบบใด นะครับ การ เม็ดเงินนี่คือเป็นเรื่องใหญ่ อ่าหมุนเวียนการใช้จ่ายอยู่กิน อ่าในครัวเรือนเรานะครับเราพลิกแผ่นดินเราบ่ได้อยู่ได้เซาต้องขยันอีหลี จั่งสิรอดนะครับ จั่งสิรอดถ้าบ่ขยัน เราสิเฮ็ดปล่อยถิ้มปะถิ้ม อยู่บ่ได้ครับเพื่อนๆอยู่บ่ได้ เป็นการ เอาเงินมาถิ่มซื่อๆนะครับ เฮาสิเอาเงินมาถิ่มในพื้นดินเฮาแบบสิบ่ อ่ามีความหวัง หรือวางอนาคตไว้บ่คือคิด นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายอย่างห่างนะครับฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าเบิ่งแยงเป็นกำลังแรงใจผมสิเอาข้อคิดเอาอ่าหรือประสบการณ์ ให้พี่น้องรับชม อ่า เกิดความรู้ กับตัวผมให้พี่น้องฟังสำหรับการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา อ่าเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยนะครับ ยกตัวอย่างพี่น้อง อ่ายกตัวอย่างผมสิยกตัวอย่างการเลี้ยงปลา อ่าเฮาเวลาเฮาขาย มันก็เกิดปัญหาครับเกิดปัญหาเวลาเฮาสิเอาไปค้าไปขาย อ่าฤดูกาลหน้าแล้ง เขาก็หากินได้นะครับ หากินน้ำห้วยน้ำหนองน้ำอ่าทั่วไป การค้าการขายการใส่ใจทุกคนทุกครัวเรือนเขาก็ต้องประหยัด นะครับเฮาสิหาการตลาดเขาก็กดเฮาพี่น้องการตลาดช่วงหน้าแล้งปลาก็หลาย เฮาก็เลยเกิดเป็นการขายยาก อ่านะครับนี่คือปัญหาหลักๆมีฉะนั้นแล้ว <coughs> การเลี้ยงปลานะครับการเลี้ยงปลา อ่ากระเปียงหัวอาหาร เฮาสิเปียงเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยไปธรรมชาติไปก็บ่เป็นหยังครับคันเฮาสิเลี้ยงแบบ ให้เป็นธุรกิจการขาย มันอยู่รอดยากเพื่อนๆอยู่รอดยากเพราะว่าหน้าแล้ง อ่าน้ำห้วยน้ำหนองน้ำคลองน้ำบึงน้ำเปล่า อ่าเขาเจ้าก็หากินได้นะครับ เขาเจ้าก็หากินได้ ก็เลยเป็นการลำบากในการขายของเฮาการตลาด เฮาก็ เฮ็ดไปให้ เฮาอยู่แบบบ่ได้ซื้อได้หาก็ถือว่าดีนะครับถ้าหากว่าเฮาสิเลี้ยงให้ได้ค้าได้ขาย เป็นค่าใช้จ่ายมันสิ้นเปลืองนะครับนี่คือ อ่าให้ทุกคนทุกท่านเพื่อนๆ อ่าฟังผมบอกนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อ่าการตลาดการตลาดข้าวโพดคือคือเก่าพี่น้องการตลาดพ่อค้าคนกลาง ข้าวโพดคือเก่า ราคาเป็ดราคาไก่ก็โลละร้อย อ่าแต่หัวอาหารห้ำแพง นี่แหละครับ มันจะอยู่รอดได้ยังไงครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างราคาไม่มีมาตรฐาน นี่แหละครับคือปัญหาหลักๆของเฮา เมื่อสินค้าเฮาหลาย หมูเห็ดเป็ดไก่ปูปลาหน้าน้องเฮาหลายพ่อค้าคนกลางเขาก็กดการตลาดเขาก็กดนะครับเขาก็บอกว่า อ่าปลาหลาย ไก่ก็เยอะนะครับ นี่คือปัญหา สำหรับผู้เฮ็ดเกษตร เพื่อนเกษตรทุกคน อ่า เฮาขายเฮา เวลาเฮาเลี้ยงเฮาลงทุนหลายหัวอาหาร อ่าสอบละหลายอ่าสอบละ พันกว่าบาท อ่า ถ้าอยากให้ใหญ่ไว้อ้วนไว้ ก็แพงนะครับนี่แหละคือปัญหา เวลาเฮาขายก็ถูก มันจะอยู่รอดได้ยังไงครับเพื่อนๆทุกท่านก็ขอให้ทุกท่าน จงรับฟังให้ เป็นข้อคิดนะครับ สำหรับทั้งสวน อของผม ก็ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเพราะว่าผมบอกไป บ่แม่นว่า เฮ็ดเกษตรมา แค่ประสบการณ์หรือการเว้าน้ำหัวน้ำสวนคือว่าดีแต่ คือออกมาเว้า ก็เลยอยากให้พี่น้อง พิจารณานะครับรับฟังสุดท้ายฝากพี่ฝากน้อง เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามารับชม เป็นกำลังแรงใจติดตามเบิ่งแง่ง ผมพร้อมให้ประสบการณ์และความรู้ข้อคิดสิ่งดีมีประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกคน เบิ่งแง่ง เพราะในอ้อมอกอ้อมใจฝากไว้ทุกคนเป็น เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามากดไลค์กดติดตามรับชมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ